ยะทางวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังไมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถา
ติโย
วิวัชชันตุสัพพโรโค เวนัสสตุมาเมภวะตุอัน
ตรายโย
สุขีเทคายุโกภวามิอภิวาทนาสีเลสนิจ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ
ทัน
ติอายุวันโนสุขัง ภาลันติ